หาพี่เอ็มดิหาพี่เอ็มดิ
ไหนวะ
น้องพี่เอ็มลงมาไปแล้วนะ ทางรู้ปะต้องลุงนี้หาลุงนี้ลุงนี้ลุงนี้มาแล้วไปถ่ายลุงนี้ลุงนี้ดิ นี่ไกลลูกนี่คือ
ไหน ไหนไหน
เนี่ย
อ่ะ
มึงจะถ่ายรูปมึงไปนะ เฮ้ยตอนนี้ไม่มีปากกา เราถ่ายกันมาดีกันดีกว่าไอ้เธอกู ถ้าตรงนู้นกับน้องบอลเขาไม่หามาตรงนี้เข้าไปแล้ว พี่เอ็มอยู่ไหนอ่ะนี่ศิวรัตน์
ไหนไหน
นู่นน่ะ เขาไม่แปะเลยเฮ้ยเรามาลงกันลงมาไปกับลุงนี้ก่อนดีกว่านี่เชื่อกู
เฮ็ดดิ
เหมือนมึง
ไอ้เหี้ยแขนกูก็ไม่ถึงอยู่ดีอะ
กูยื่นไป อาจารย์ไม่อยู่กับหัวกู พี่กูซื้อเสบียงมาตุนเลย มีน้ำโค้กกับลูกชิ้นที่เป็นที่
โค้ด
เรียน
ใหม่อะสตาฟโค้ชคนใหม่ พี่ลิงถ่ายวิดีโอเหรอ
โดด
จับแล้วจับอีก ปลายนิ้วก็ยังดี
อันนี้ถ่ายวิดีโอ
นะจ๊ะ วรุษปะวรุษเลย วรุษครับ เปียกละ มือเขาเปียก
ไม่นี่แหละกู
กระทบต่อผิวหนังแล้วก็ทำให้ขาดความมั่นใจได้นะเทียนขาวๆเนี่ยนักเตะเกาหลีนะฮะ
เมื่อ กี้นี่เว้ยใครว่า นักเตะ โกซุนกี้เมื่อกี้
ก็ มา
นักเตะบุรีรัมย์เขาออก
ทำไร่สับปะรดอยู่ประจวบนี่ปีกว่าแล้วนะฮะ
อาจารย์
ประจวบ FC ก็จะมีทางด้านของนักเตะ
จับแซ่
ไม่ได้มานานนะจำชื่อนักเตะไม่ได้เลยเนี่ย แล้วก็
พี่เกียร์นิ้วหลบดิพี่เกียร์
กวนแดฮีเนี่ยนะฮะ สองคนนะฮะเป็นนักเตะ จากเกาหลีนะฮะ ก็วันนี้นะเรียกว่า รายชื่อที่เห็นเนี่ยนะครับตอนนี้ยังไม่เปิดเผยรายชื่อนะรอการยืนยันจากฟีฟ่าก่อนนะฮะ
นี่โตได้ถ่ายแล้ว นี่โต
ว่า นักเตะทั้งหมดเนี่ย จะลงฟาดแข้ง
โต
มือเปียกแต่ละคน
นะฮะ
มือ
หนึ่งเนี่ยนะครับผมเชื่อได้เลยว่าเราจะสามารถนะครับหาตัวนักเตะนะครับ
ขออยู่ก็ดึงเสื้อ
ดีๆนะครับเด่นๆเนี่ยมา ร่วมทีมกับเราและพาทีมเข้าไป สู่ ไทยพรีเมียร์ลีกได้ นักเตะประจวบ FC ของเรานะฮะลงไปวอร์ม กลางสนามนะครับยืดเส้นยืดสายนะฮะ ทำการแข่งขันด้วยกัน3 ควอเตอร์ด้วยกันนะครับวันนี้ได้ชมกันอย่างจุใจแน่นอนนะครับรักใครชอบใครเชียร์ใครนะครับ นั่งบนเวทีเก้าอี้ที่ท่านซื้อมาจะมี ถ้าเอ่ยชื่อเอ่ยนามไปก็คงจะรู้จักกันดีนะครับ เด็กคนนี้หน้าตาดีครับมีพรสวรรค์นะเด็กคนอื่นเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ร้อง ว่าขอเสียงปรบมือต้อนรับกับนักเตะนะครับขุนพล ภาษาสายฟ้าครับนี่ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ที่เห็นใส่หมวกเดินนำลงไปนั่นนะครับท่านเนวินชิดชอบนะฮะ
ไม่ได้ที่ไม่ได้ครับ
เสื้อด้านหลังเขียนว่ากู้12
กูได้พี่เอ็ม
เดี๋ยวจะได้ทราบรายชื่อกันนะครับว่าทางด้านของ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้น มีใครกันบ้างนะครับหลายคนก็คงรู้จักกันดีนะครับเพราะว่าจะเห็นแมตช์การถ่ายทอดหลายๆแมตช์ด้วยกันนะครับ
นี่กว่าไปยัง
แล้วก็วันนี้ต้อนรับนะครับทางด้านของ
กลับ
แฟนคลับ
อีกวางมึงไปแล้ว มึงลืมหรือเปล่ามึงดูให้กูดิมึงไม่เข้าเลย อันเนี้ย มึง อันเนี้ยวีโอมั้งน่าจะนานอ่ะ รับเด้
ไม่มีใครอ่านรถบนเลย ไม่มีใครอ่านในไลน์กลุ่มเลย
และนี่นะฟุตบอลทั้งสองทีมนะครับก็ได้ทำการสัมผัสมือกันนะครับในช่วงนี้นะครับก่อนการแข่งขันนะครับเราจะเข้าสู่ช่วงพิธีการนะครับจะมีการมอบช่อดอกไม้นะครับ ช่วงแรกขอเชิญนะครับน้องพลอยนะครับบุตรสาวของท่านนายกนะครับมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณกรุณาชิดชอบครับ เรียนเชิญคุณกรุณาชิดชอบนะครับรับช่อดอกไม้ด้วยนะครับ
ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ ก็ว่าเดี๋ยวเขาเอาแต่งงานกันแน่เลย
ไอ้เหี้ยเนาะ
มึงไม่ใช่ลูกสะใภ้เขา
ช่อที่2นะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณฉลอง ธีรไตรภูสิทธิ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไปบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชนนะครับมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณเนวินชิดชอบนะครับ ก็ให้คุณกรุณาชิดชอบรับแทนนะครับ รวมถึงอีกหนึ่งช่อนะครับจะมอบให้กับทางด้าน ผู้จัดการทีมนะครับ ของ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
เออตัวนี้กับทันที
โอ้ทะลุเยอะมาก จริงๆเขาดูวัน
และเด็กๆที่เดินนำนักเตะลงสนามนี่คือ Academy ไล่ใหม่นะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
เครื่องแรกยังไม่มาเอาเลย นี่ไล่ใหม่อะคาเดมี่
เป็นอีกหนึ่งว่าที่อนาคตของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเรานะครับที่จะมาเสริมเขี้ยวเล็บนะครับ
มาแข่งกับเคฟแอนโค้ด
ให้กับวงการฟุตบอลไทยของเรานะครับ ขอเรียนเชิญนะครับผู้จัดการทีม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับรับมอบช่อดอกไม้นะครับ เอาละครับตอนนี้เนี่ยเรามาดูรายชื่อผู้เล่นนะครับของทั้งสองทีมนะครับทางด้านของทีมเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยประกอบไปด้วยนะครับ ผู้รักษาประตูเนี่ยซิวรัตน์นะฮะ แล้วก็ผู้เล่นหมายเลข5ตูเยสผู้เล่นหมายเลข9บรูโน่หมายเลข10จักรพันธ์ หมายเลข14ชิติพัฒน์หมายเลข17อนาวิน หมายเลข19สุภโชคหมายเลข23ชีคาดหมายเลข30สกิรีนหมายเลข34อานนท์หมายเลข37อดิศักดิ์นะฮะทางด้านของผู้เล่นสำรองครับมีทางด้านของหมายเลข15สุรัตน์หมายเลข22สุพนัทหมายเลข24บารมีหมายเลข26รัตนากรหมายเลข28ชวรัตน์หมายเลข31อับดุลฮาฟิสหมายเลข33ชินพงศ์ หมายเลข38ขวัญชัยและหมายเลข14หมายเลข40นะครับดิโอโก้และหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับรันโก้โพโพวิชนะฮะ ทางด้านของ รายชื่อผู้เล่นประจวบ FC ผู้รักษาประตู หมายเลข 35 กิตกรเกิดผล หมายเลข 3 วิทยามูลวงศ์ หมายเลข 4 วิสรุตไวยงาม หมายเลข 6 จักรพงษ์ใหญ่โต หมายเลข 7 อภิรักษ์หินขาว หมายเลข 9 อิลิสยานคิรอฟสกี้ หมายเลข 11 ก้องณัฐชัยบุญมา หมายเลข 14 คิม หมายเลข 19 ควรแดฮี หมายเลข 25 วรุษสับโส และหมายเลข 39 วณิชใจแสน มาดูทางด้านของ เกมกันได้ครับ บอลอยู่ที่วิศนุไวยงามหมายเลข 4 ของประจวบ FC ส่งคืนหลังไปซ้าย ให้กับคุณแดฮี ตกเป็นบุรีรัมย์ตัดมาเติมขึ้นมาแล้วล็อกหนึ่งจังหวะยังไม่ยิงมองหาเพื่อนตัดมาซ้ายแล้ว ลูกนี้บุรีรัมย์ยังเก็บบอลเอาไว้ได้จะไปก็ถูกประจวบเนี่ยลูกเอ้า เปิดมาแล้วยังติดบุรีรัมย์มาทางด้านของหมายเลข 9 บรูโน่ไอ้จริงลูกนี้โอ้โห โกโกโก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำประจวบ FC 1-0 การทำประตูของบรูโน่นะ
โอ้โดนเข้าว่ะ
โอ้โหจังหวะนี้ปั่นไปนี่หายเลยผู้รักษาประตู ทางด้านของกฤษกรเกิดผลเนี่ยได้แต่ยืนดูเลยครับบอลเนี่ยมันโค้งเข้าหาประตูเลยอะ
โคตรคมเลยนะ
โอ้
ไปได้ช็อตยิงไหม
เนี่ยฮะจังหวะ
ได้ช็อตยิงเมื่อกี้ไหม
โต้กลับเร็วของบุรีรัมย์และเป็นผลที่ยิงขึ้นนำประจวบ FC ไป1-0ครับ
ไม่เห็น
ใครเตะนะ
บุรีรัมย์จะได้ลูกเตะมุมนะครับ
อ๋อแบงค์คนที่ใส่ยางสีส้มๆปะ
ตอนนี้กูซื้อแล้วนะเดิน ตอนนี้ก็เซนเตอร์ก็ทำ
บุรีรัมย์เปิดโค้งไปลูกนี้หม่งทิ้งออกมายัง
จะตอบ
อยู่ที่บุรีรัมย์เปิดเข้าไปหน้าประตูอีกครั้งหนึ่งแล้ววันแรกลูกนี้เรียบร้อยโกโก้โกโก้2-0ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
หายนะ
ผู้ที่ทำประตูนะครับ
ตัวนี้
สวมปลอกแขนกัปตันทีม
ตุนเย็นหรอก
ง้างขาแต่ไกลครับ ทูเยส
เกิดมันติด
จากแผงหลังครับขึ้นไปหน้าประตูและประกาศว่าทูเยส
เตอร์ขึ้นไปยิง
2-0ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด คุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ สถานีบริการน้ำมัน น้ำมันเติมครับตอนนี้
ทุกๆเช้าน้ำมันคุณทุกเซลล์ลงสถานีทันทีไม่ชักช้าเลย แต่เลือก ไม่ติดไม่ค้าง แกรนด์ออกเทนพีเค1,000 สดใหม่ น้ำมันพีที
ทีนี้เราไม่มีปากกา
คุณบอกว่าน้ำผลไม้ให้ความสุขอะไรได้บ้าง ทำให้คุณ อืม ใช่ ดีครับ สุขที่ได้ความรักกลับคืนมา แน่ สุขที่เห็นโลกกว้างไกล จิโก้แรงบันดาลเก็บบรรจุน้ำผลไม้ล็อกมุมกรอบและหลอกคุณภาพจิโก้สิ่งที่ดีสำหรับคุณ
ในฐานะความสดใหม่จากอ่าวไทยน้ำมันเติมรถเนี่ยต้องดูให้ดี
เสื้อเราไม่มีปากกา
น้ำตา รู้จักพีทีไหมเขามีรถกว่า300 คันคอยส่งน้ำมันใหม่เป็นประจำสดเหมือนเหงือกแดงๆน้ำมันที่ปั๊มสต็อก